สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะ
ค่ะคือเบสได้ยินค่ะที่พี่ก้าวบอกคุณแม่ว่าไม่ชอบทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
อือหือ
ค่ะแล้วพอเบสได้ยิน ก้าวบอกอย่างนี้แล้วคุณแม่ก็ตอบพี่ก้าวว่ามันดีมากๆเลยที่พี่ก้าวเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เบสก็เลยอยากทราบว่าตรงนี้มันดียังไงคะคุณแม่
โอ้แม่มองว่าแบบการที่พี่ก้าวเขามีอุปนิสัยไม่ชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะแม่มองว่าการที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ตัวก็คือว่า เขาอาจจะไม่พยายามการที่เขานึกถึงคนอื่นก่อนตัวเอง มันเป็นลักษณะอาการของคนที่ไม่ค่อยมีตัวตนถูกไหมคะเพราะว่าปกติเวลาเรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราก็มักจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเราเองเราจะทำทุกอย่างเพื่อสนองกิเลสตัณหาของเราเองเพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามที่สามารถ มีอะไรก็จะนึกถึงคนอื่นแม้กระทั่งการที่เขาไปโรงเรียนหรือเขาคิดจะทำผิดอะไรก็แล้วแต่ เขามองว่าทั้งๆที่จริงๆเขาสามารถทำได้นะลูกแต่ว่าพี่ก้าวเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขามองว่าถ้าเขาทำสิ่งนั้นแล้วหรือแม้กระทั่งว่า ทำไม่ดีนะคะในขณะที่แม่ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาแต่เขาระลึกได้แบบนั้นมันทำให้แม่รู้สึกว่า เขามีภูมิป้องกันตัวเองได้ด้วยตัวเขาเองนั่นก็คือหลักธรรมที่เขามีอยู่ในตัวเขาก็คือ ความดีของเขาที่เขารู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรที่เป็นอกุศล อะไรที่เป็นอกุศลเขาก็ไม่ทำนะคะแล้วก็ ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่แม่มองว่ามันน่าชื่นชมก็คือว่าการที่เขายังมีผู้ปกครองอยู่การที่เขามองว่าเออ ถ้าทำให้หมามีให้แม่เขาเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขามีความทุกข์นะเขาเลือกที่จะไม่ทำดีกว่า มันเป็นลักษณะของคนที่รักษาตนเองเท่ากับรักษาผู้อื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงตามพระสูตรเลยแล้วก็ พอเราเป็นแบบนี้ เรานึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเราเองมันทำให้เรา ไม่เห็นแก่ตัวแล้วแล้วก็เราจะไม่สามารถทำความไม่ดี ได้ในโลกด้วยนะลูกเพราะว่า กลายเป็นว่าเราจะเดินมรรคเป็นคนไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนไปในตัวจากการที่เรารู้สึกแค่ว่าเราไม่เห็นแก่ตัว นะคะรู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยเราก็ทำร้ายคนอื่นไม่ได้ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม้กระทั่งทางวาจาเนี่ยเราพูดออกไปทำให้คนอื่นทุกข์ใจเราก็จะไม่พูดนะคะทางกายก็คือเราไม่ได้ทำอยู่แล้วถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวนะคะส่วนทางใจ ถ้าช่วงแรกเรายังเหมือนกับแบบว่า จำกัดหรือเดินมรรคยังไม่ได้ถึงจุดที่ว่าสามารถระวังมโนเราได้หรือว่าสามารถที่จะ ควบคุมนะคะมันได้ในระดับหนึ่งอ่ะ มันปล่อยไปไหลบ้างเราก็ดึงให้มันกลับมาเร็วแค่นั้นเองนะคะก็จะสามารถทำให้เราแบบว่า ไม่ ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครทั้งกายวาจาและใจ อันนี้แม่ ART มองว่า แค่เดินมรรคนี้อันเดียวเนี่ยก็สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เลย สามารถจบกิจได้เลย จากการที่เรา ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน หรือว่าไม่มีความเห็นแก่ตัวนั่นเองค่ะ